เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนั้นถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในการพัฒนาเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการขายการท่องเที่ยวนะครับข่าวดีก็คือขณะนี้ทุกภาคส่วนของจังหวัดสกลนครกำลังร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะพัฒนาในการปรับปรุงในทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอำนวยความสะดวกในการเดินทางมีแนวคิดที่จะสร้างเส้นทางขยายเส้นทางและทำเส้นทางให้สวยงามมากขึ้นนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างภูมิสัญลักษณ์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและต้องถือว่านี่เป็นโครงการที่จะเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดสกลนครนะครับเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคเอกชนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นรวมถึงผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเป็นตัวแทนของชาวสกลนครในระดับประเทศก็กำลังที่จะหาทางช่วยกันพัฒนาเพื่อที่จะสานฝันสิ่งที่ต้องการให้เป็นสัญลักษณ์ระดับโลกนั้นเกิดขึ้นจริงที่หนองหานแห่งนี้ครับ
สำหรับโครงการนี้นะครับไฟฟ้าที่บนเกาะทั้งหมดที่เราจะใช้นะครับเราก็จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ในการใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นระบบสูบน้ำขึ้นไปนะครับสูบน้ำขึ้นมาบนเกาะบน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 ฐานหลวงปู่มั่นนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำออกมาเพื่อจะเลี้ยงต้นไม้นะครับแล้วก็ทำให้พื้นที่ทั้งหมดเย็นนะครับจะใช้โซลาร์เซลล์ในการในการทำนะครับระบบเครื่องเสียงนะครับใช้ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดครับครับส่วนห้องน้ำห้องท่านะครับเราจะใช้ อยู่บนฝั่งทั้งหมดครับห้องน้ำที่อยู่ตรงนี้บนฝั่งทั้งหมดครับถนนหนทางนะครับตอนนี้นะครับถนนของจังหวัดสกลนครนะครับจากสกลนครไปจังหวัดอุดรนะครับเป็นถนนสี่ช่องจราจรทั้งหมดแล้วนะครับจากสกลนครเนี่ยไปนครพนมก็เป็นสี่ช่องจราจรทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็จากสกลนครไปทางมุกดาหารนะไปทางธาตุพนมนะครับตอนนี้ก็ได้รับงบประมาณให้พัฒนาให้เป็นสี่ช่องจราจรนะครับคาดว่าน่าจะภายในระยะเวลา สองถึงสาม ปีนี้ก็จะเป็นสี่ช่องจราจรทั้งหมดครับแล้วก็จากสกลนครนะครับไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับไปทางสมเด็จนะครับสาย สองถึงสาม ขึ้นภูเขาถนนบางช่วงเป็นถนนกว้าง แปด เมตรนะครับเราจะพัฒนาให้เป็น สิบสอง เมตรนะครับครับคาดว่าในระยะเวลาไม่เกิน ห้าหก ปีเส้นนี้ก็จะเป็น สิบสอง เมตรทั้งหมดครับไปมาสะดวกครับเส้นนี้นะครับเราจะทำเป็นถนนสวยงามนะครับอยากจะปลูกต้นชมพูพันทิพย์นะครับตั้งแต่เส้นสาย สองหนึ่งสาม ขึ้นไปทางพระตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับถึงโค้งปิงงูให้เป็นถนนสีชมพูนะครับต้นไม้ต้นชมพูพันทิพย์เนี่ยจะออกดอกประมาณเดือนมกรากุมภามีนานะครับในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนนี้ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนสีชมพูนะครับจะเป็นช่วง high season ของเมืองสกลนครนะครับต่อไปคาดว่านะครับถ้าโครงการนี้สำเร็จนะครับจะมีประชาชนนะครับจากที่อื่นๆหรือที่ในไหนในโลกนี้นะครับเดินทางมาเที่ยวสกล น่าจะประมาณสองล้านคนนะครับตีมูลค่าคร่าวๆนะครับถ้าสองล้านคนใช้เงินคนละห้าร้อยบาทนะครับเอาสองล้านคูณห้าร้อยบาทจะมีเงินหมุนเวียนในจังหวัดนะครับใช้ โดยประมาณพันล้านบาทต่อปีนะครับซึ่งเป็นโครงการที่คาดว่าถ้าทำสำเร็จแล้วนะครับจะเกิดประโยชน์เกิดคุณูปการกับคนสกลนครแน่นอนครับในพื้นที่บริเวณที่มีการก่อสร้างของท่านนะครับพวกสนุนพวกสวะพวกผักตบต่างๆจะไม่มีนะครับและช่วงนี้ บริเวณเนี้ยรอบๆบริเวณองค์ท่านจะเป็นเขตอภัยทานนะครับจะมีคนมาปล่อยปลานะครับสัตว์น้ำที่อยู่ในบริเวณเนี้ยก็จะถูกอนุรักษ์ไปโดยปริยายนะครับไม่ต้องใช้ตำรวจตำรวจไม่ต้องใช้ประมงเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวแถวเนี้ยหลวงปู่มั่นจะแผ่บารมีรักปกปักรักษาสัตว์น้ำแถวนี้เองครับ
ในด้านผลกระทบผมคิดว่า มีแต่ผลบวก
อืมครับ
นะครับผมผมเชื่อมั่นว่ามีแต่ผลบวกเพราะว่าถ้าทำสำเร็จมา ประชาชนในจังหวัดสกลนครจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างน้อยก็มีสถานที่ที่จะไปฝึกธรรมะไปนั่งสมาธิ
ครับ อืม
สองพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
จากนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรม นะครับที่พักปั๊มน้ำมันอาหารต่างๆ
ครับ
แม้กระทั่งบางส่วนที่จะเป็นของไหว้ไปกราบสักการะหลวงปู่มั่น
ครับ
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เสริมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นโครงการที่ดีนะครับอยากจะให้ทำเร็วๆด้วยครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าที่จังหวัดอื่นแม้ว่าจะมี บางอย่างที่ดึงดูดแต่สกลนครเราเมืองสามธรรม
ครับ
เมืองธรรมะ เมืองธรรมชาติเมืองวัฒนธรรมเราก็มี
ครับ
หลวงปู่มั่นครับที่ท่าน มาอยู่สกลนครมาปฏิบัติธรรมที่สกลนครแล้วก็สั่งสอน
ครับ ครับ
ประชาชนอยู่สกลนครนะครับอยากจะขอให้ทุกฝ่ายได้ร่วมมือกันทำให้สำเร็จโดยเร็วนะครับหนองหานเป็นหนองน้ำที่ใหญ่อันดับสองของประเทศนะครับเป็นหนองน้ำใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับธรรมชาติช่วงฤดูหนาวนะครับจะมีนกหนีหนาวมาจากไซบีเรียจากต่างชาติต่างประเทศมาลงอยู่แถวนั้นค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวดึงดูดคนที่มาจังหวัดสกลนครนะครับทั้งมากราบพระไหว้พระแล้วก็ได้ชมธรรมชาติด้วยครับ
ครับ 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 ครับ
ตอนเสาเอนะครับซึ่งห่างจากฝั่งออกไปประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ในฝั่งของตัวจังหวัดเองก็มีพื้นที่ในการจอดรถมีพื้นที่บริเวณที่รองรับได้มากพอสมควรดอนเสาเอที่จะทำเป็นที่ตั้งของหลวงปู่มั่น
ครับ ครับ
ก็พื้นที่ประมาณสามสิบไร่ก็น่าจะเพียงพอสำหรับที่จะทำพุทธอุทยานแห่งนี้นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่แถวนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนจำเก่าปรับเป็นที่จอดรถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ครับ ผมในนามผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็อยากกลับขอความร่วมมือทุกภาคส่วนทั้งภาคเอกชนภาครัฐบาลพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปขอความร่วมมือมาร่วมกันนะครับจะได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองสกลให้มากครับ
ในฐานะชาวพุทธนะครับมีความ ปลื้มปิตินะครับที่ จะมีการสร้าง องค์หลวงปู่มั่น องค์ใหญ่นะครับ อันที่หนึ่งก็คือ เป็นเพื่อสักการะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ส่วนที่สองก็คือเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ให้คนได้มากราบไหว้
ครับ
ส่วนที่สามก็คือเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
หรือในเรื่องของงานเกี่ยวกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาของจังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
ซึ่งจะเป็นแม่เหล็ก อีกจุดหนึ่งนะครับแลนด์มาร์คที่จะดึงคนมากราบพระที่สกลนครมากขึ้นนะครับ นอกเหนือจาก ไปไหว้พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงปู่มั่น แล้วก็ตามรอยขององค์หลวงปู่นะครับ ในฐานะของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็น โซ่ข้อกลางในการเชื่อมประสานกับหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนในพื้นที่ นะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเราก็มีงบประมาณในการที่จะจัดงานวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เราก็มีกิจกรรมสนับสนุนสำนักพุทธนะครับ แล้วก็สภาวัฒนธรรมจังหวัดนะครับ ในการ จัดงานภาพรวมในจังหวัดนะครับ ซึ่ง สกลนครนั้นมีพื้นที่ สิบแปด อำเภอ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตำบล ประชากร หนึ่งล้านหนึ่งแสนคน ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนาเชื่อมโยงกับอบต.เทศบาลในพื้นที่ ในการที่จะทำให้สกลนครนั้นเป็นเมืองแห่งธรรมะธรรมชาติ แล้วก็วัฒนธรรม
ครับ
และนอกเหนือจากนั้นก็เป็นเมืองแห่งอารยธรรม ความจริงนะครับสกลนครนั้นมีของดีมากมายนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เจียระไนเพชรแต่ละจุดนะครับ ให้คนมาสนใจสกลนครมากเท่าที่ควรอย่างเป็นระบบนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเราจะทำให้เป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นเมืองผ่าน
ครับ
เราจะต้องเป็นเมืองตั้งใจมาสกลนครนะครับ แล้วก็มาพักโดยเฉพาะเราเป็นศูนย์กลางนะครับในการ เชื่อมโยงคมนาคมโลจิสติกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปมุกดาหารไปนครพนมบึงกาฬกาฬสินธุ์หรืออุดร นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สกลนครเราจะดึงศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุเชิงชุมนะครับ องค์หลวงปู่มั่น แล้วก็สินค้าโอท็อปไม่ว่าจะเป็นผ้าคามไวน์หมักเม่า
ครับ
นะครับ เนื้อโคขุนพลยังคำ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มี story นะครับ ความเป็นมาที่เริ่มต้นจาก พื้นถิ่นนะครับ เพราะนั้นเราจะต้องพัฒนาให้ก้าวสู่ความเป็นสากล แล้วก็ เมืองแห่งการศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นม.เกษตร วิทยาเขตสกลนคร ราชภัฏสกลนคร
ครับ
ราชมงคลวิทยาเขตภาคอีสานนะครับ ก็อยู่ที่สกลนคร วันนี้เราจะผนึกกำลังทั้งสามสถาบันการศึกษาให้เป็นเมืองแห่งศูนย์การการศึกษา แล้วก็เมืองแห่งการท่องเที่ยว
ครับ
ด้วยสินค้าโอท็อปนะครับ ต่อไปหลังจากสถานการณ์โควิดซาเราก็จะไปทำ เอ็ม โอ ยู กับ มณฑลต่างๆของเมืองในต่างประเทศหรือว่าผู้ว่าในทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกาหรือประเทศจีนนะครับเพื่อดึงนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่สกลนครนะครับ เพราะนั้นเราก็จะวางแผนการต้อนรับนักท่องเที่ยวไปพักโฮมสเตย์โรงแรมหรือการรับประทานอาหารท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะนั้นการท่องเที่ยวในสกลนครนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายทั้งสิบแปดอำเภอมีทุกอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพัฒนาสกลนครในรูปแบบให้เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนสกลนครครับ
ตอนนี้มีการติดต่อพูดคุยบ้างหรือยัง
มีมีฝ่ายที่เราเตรียมไว้ในเรื่องของฝ่ายต่างประเทศครับ
อ๋อครับ
ที่จะเชื่อมโยงในการที่จะไป เอ็ม โอ ยู โดยภาคเอกชนนะครับไปซึ่งไม่ได้ใช้งบประมาณของราชการนะครับเพราะว่ามันผิดระเบียบนะครับก็เราก็จะใช้ใครอยากจะไปก็สามารถที่จะไปกับทัวร์อบจ
ครับ โอ้ อืมอืม ครับ อ๋อ
นะครับโดยใช้เงินส่วนตัวซึ่งก็จะเอาศิลปะวัฒนธรรมของเราเนี่ย
ส่วนตัวนะ ครับ
ไปโชว์ต่างประเทศเอาสินค้าโอท็อปไปโชว์ต่างประเทศนะครับ
อ่า อ่าอ่า
แล้วเสร็จแล้วก็ผูกสัมพันธ์ เอ็ม โอ ยู เป็นเมืองพี่เมืองน้อง
ครับ โอ้ดี
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะเชิญเข้ามาเที่ยวสกลนครนะครับซึ่งถ้าคนมาเที่ยวสกลนครเยอะๆแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะไปคุยกับสายการบินต่างประเทศว่าให้มาลงที่สกลนคร
โอ้ อ่าอ่าน่าสนใจ
นะครับ โดยอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เตรียมแผนไว้หมดแล้วนะครับ
ครับ อ๋อ
ฝ่ายต่างประเทศทั้ง คนชำนาญเรื่องจีน
ครับ
เรื่องยุโรป
ครับ
เรื่องอเมริกาเราก็เตรียมการไว้สำหรับหลังโควิดซานะครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของชาวสกลนครนะครับ
ครับ
รู้สึกปิติยินดีอย่างยิ่งเนื่องจาก หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นอาจารย์ใหญ่สาย
ครับ ครับ
ธรรมยุทธ์ของทางสกลนคร
ครับ
ที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศให้ความศรัทธา และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของทางจังหวัดสกลนคร
ครับ
ที่จะทำให้บริเวณจุดที่เป็นสถานที่ตั้ง รูปปั้นของหลวงปู่นะครับเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์หนองหานที่
ครับ
เป็น บริเวณด้านหลังที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่น้ำท่วมมีผักตบเป็นสนุนนะครับ
ครับ
และไม่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการจัดการได้เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตความรับผิดชอบของทางกรมประมง
ครับ
ถ้าหากว่ามีโครงการ ที่จะ สร้างรูปปั้นของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในบริเวณดังกล่าวแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นประโยชน์ต่อทางจังหวัด ในขณะเดียวกันก็จะเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องในเขตเทศบาลนะครับมีโอกาสที่จะได้ปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ตลอดจนจะเป็นการเตรียมการสร้าง ความพร้อมจะสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่พี่น้องในส่วนนี้ด้วยนะครับ โดยเป้าหมายหลักของทางจังหวัดนะครับทางทีมทีมผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และทางสสสกลนครหลายๆท่านก็มีเป้าหมายในการที่จะสร้างประติมากรรมทางด้านการท่องเที่ยวที่จะสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวสกลนครให้มากขึ้นและใช้เวลาให้อยู่ที่สกลนคร เพิ่มมากขึ้นมาจับจ่ายซื้อสินค้า ที่สกลนครให้มากขึ้นอันจะเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องชาวสกลนคร